สวัสดีครับ พบกับเรื่องราวการเอาตัวรอด การเอาชีวิตรอด เรื่องราวการกู้ภัย เรื่องเล่าทักษะต่างๆ พบกับเราได้ที่ Survival Thailand สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ ก็จะมาพูดเรื่องการเอาตัวรอดกับซอมบี้นะครับ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญมานะครับ สวัสดีน้องแพทครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพูดกันเรื่องซอมบี้ ถ้าเกิดวันหนึ่งเราติดเชื้อไวรัสซอมบี้กันเกิดขึ้น วิธีการเอาตัวรอดก็จะมาพูดกัน ก็มีเคยมีคนเขียนไว้นะครับ การเอาตัวรอดนะครับ คุณ แม็กบุ๊กนะครับ ที่เป็นผู้เขียนเกี่ยวกับ World War Z นะครับ เขียนไว้ สิบ ข้อด้วยกัน ดังนี้นะครับ ในยามที่มีเชื้อไวรัสระบาด ขั้นที่หนึ่งนะครับ การเตรียมตัวให้ดีก่อนที่จะบุก ซึ่งการเตรียมตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งอะไรต่างๆ ก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ ซึ่งสัญญาณบอกเหตุถึง เหตุที่จะมาถึงได้นะครับ เราก็ต้องเตรียมตัวไว้ เช่นช่วงโควิดของเราในระลอกที่สองที่สาม ก็มีการตื่นตระหนกกันเกิดขึ้น มีการตุนอาหารกันเกิดขึ้น เพราะว่ากลัวอาหารขาดแคลนนะครับ ก็เลยต้องตุนกันไว้ นี่เป็นวิธีการหนึ่งในการเตรียมพร้อมนะครับ ในระลอกแรกนะครับ ที่เราไม่มีการเตรียมเตรียมพร้อมกันเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะมีพวกหลายๆอย่างที่มันขาดนะครับ เช่นอุปกรณ์ทางการแพทย์เนาะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ พวก เอ่อ ถุงมือยางเนาะ
แมส
แมสเนาะ แล้วก็ เอ่อ พี พี อี เนาะ แล้วก็พวก เอ่อเสื้อเสื้อคลุม
เจล
เสื้อคลุมผ้ากันฝนเนาะ ที่มันแบบว่าป้องกัน ป้องกันเชื้อไวรัสที่มันจะเข้าหาตัวเราเนาะ ไอ้พวกนี้มันก็จะขาด เพราะว่าเราไม่เคยรู้ มันเป็น มันเป็นโรคอุบัติใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันเป็นโรคอุบัติใหม่ เพราะว่าเราก็เลยไม่ ไม่ได้เตรียมตัวให้มันพร้อม พอระลอกที่สอง ระลอกที่สามมา เราเริ่มมีการเตรียมพร้อมมากขึ้นนะครับ ระลอกแรกก็จะเป็น เอ่อ ประมาณว่าเชื้อไวรัสของอู่ฮั่นเนาะ สายพันธุ์อู่ฮั่นเนาะ ระลอกสองก็จะเป็นของอังกฤษละ อังกฤษก็จะมาแทน ระลอกสามนี่จะเป็นเดลต้าเนาะ ที่สี่ที่เป็นโอไมครอนที่กำลังจะติดกันเนี่ย ข้อที่สองคุณแม็กบุ๊กเขียนไว้นี้นะครับ ความกลัวไม่เคยมีอยู่ในสัญชาตญาณของพวกมัน แล้วคุณเองก็ยังจะต้องกลัวอีกเหรอ พูดง่ายๆว่าในสัญชาตญาณของคนที่ติดไวรัสซอมบี้นะครับ เขาก็จะไม่มีความกลัวนั่นเอง แล้วเราจะกลัวเขาทำไมนะครับ ซึ่งคนที่ติดไวรัส อ้างอิงจากจากหนังหลายๆเรื่องที่ดูมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก World War Z อะไรต่างๆนะครับ ที่ ที่ชอบมากที่เป็นหนังชอบนะครับ การแพร่เชื้อของเขาเนี่ย โดยวิธีการกัดแพร่เชื้อโดยทางน้ำลายนะครับ ซึ่งหลายๆเรื่องยังไม่มี เอ่อ การแพร่เชื้อทาง ทางด้านอากาศเนาะครับ ใช่ไหมครับ ซึ่งไม่เหมือนไม่เหมือนทางโควิดเนาะโควิดก็จะมีการการแพร่เชื้อทางอากาศได้นะครับ
เชื้อมันลอยในอากาศได้
อ๋อเชื้อมันลอยอากาศได้มันคล้ายๆตอนแรกเรายังไม่มียืนยันนะครับว่ามันเหมือนมันเหมือน ที บี มันเหมือนวัณโรคเนาะ
ไวรัสมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่มันเป็นแค่เพียงอนุภาคมัน
ซึ่ง อืมอืมอืม
มันจะ มันจะใช้ชีวิตได้จะเมื่อมันจะเกาะที่
มันต้องมีพาหะ
เกาะที่สิ่งมีชีวิตเหมือน
อืม
อาสัตว์หรือคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมไม่ไม่เหมือนแบคทีเรียเนาะคล้ายคล้ายคล้ายกันนะ
ไม่เหมือนแบคทีเรียมันสามารถดำรงชีวิตอยู่ตามพื้นดินตามสิ่งมีชีวิตเล็กๆได้แต่ว่า
อืมอืม ซึ่งซึ่งซึ่งมันก็ต้องมีพาหะใช่ไหม
ใช่
อ๋อก็คือตัวเราเองนี่แหละใช่ไหมครับ
ตัวเราหรือว่าสัตว์สัตว์ต่างๆพวกหมาแมวอะไรพวกเนี้ยค่ะที่เป็นสัตว์ตัวใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยเป็นพาหะมัน
อืมอืมอืม
คือถ้ามันลอยอยู่ในอากาศมันก็คือไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเราเราจะเรียกมันแค่อนุภาคเฉย
อืมมันเป็นแค่อนุภาคเป็นเป็นไวรัสตัวหนึ่งเนาะนะครับการเอาตัวรอดจากมันนะครับก็คือหนึ่งก็คือล้างมือบ่อยๆเนาะสวมแมสตลอดเวลานะครับแล้วก็เอ่อ social distancing เนาะก็ต้องเว้นระยะห่างนะครับไม่ต้องไม่ต้องไปไปขลุกตัวอยู่กับชุมชนคนเยอะๆเนาะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะรอดพ้นจากมันไปได้เนาะใช้ความคิดในหัวคุณจัดการมันนะครับซึ่งเราก็ต้องมีความคิดว่าเราจะจัดการตัวเรายังไงจัดการตัวเขายังไงทีนี้เป็นข้อที่ห้าการป้องกันตัวที่ดีที่สุดก็คือใส่เสื้อผ้าค่อนข้างรัดรูปไว้ผมสั้นพวกรองเท้าส้นสูงส้นสูงอะไรเนี่ยเก็บไว้เลยซึ่งอันนี้การป้องกันตัวที่ดีที่สุดของของ
ใช่
World War Z อีกอย่างหนึ่งก็คือการ protect แขนนะครับผมจะเห็นพระเอกเขาจะเอานิตยสารหนังสือนะครับเอามาพันแขนไว้นะครับซึ่งป้องกันการกัดได้ระดับหนึ่งส่วนของเอ่ออีกเรื่องหนึ่งของหนังเกาหลีซีรีส์เกาหลีที่ที่ผมชอบก็ Train to Busan แล้วก็จะเป็นเอ่อ Kingdom นะครับ The Kingdom อันนี้ก็จะเป็นการติดไวรัสจากเอ่อหญ้าหรือว่าไอ้ดอกไม้นะครับมันก็จะมีพาหะอยู่ที่มันเป็นตัวคล้ายๆหนอนนะครับซึ่งการแก้มันเนี่ยมันก็จะเอาไปแช่น้ำแล้วมันก็จะออกออกไปเองจากตัวพาหะนะครับที่ติดข้อที่หกนะครับเวลาหนีนะครับให้ขึ้นบันไดที่สูงจากนั้นค่อยทำลายทางขึ้นนะครับอันนี้เป็นการวิธีการที่หนีวิธีการหนึ่งนะครับข้อที่เจ็ดคือห้ามขึ้นรถนะครับก็ให้ขึ้นมอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานดีที่สุดข้อที่แปดนะครับอย่าหยุดนิ่งนะครับให้หมอบต่ำหลบต่ำไว้นะครับหนีให้เงียบข้อที่เก้านะครับจำไว้ว่าไม่มีที่ไหนเป็นที่ปลอดภัยนะครับมีแต่ที่ที่ปลอดภัยเท่านั้นที่จะเป็นที่ปลอดภัยที่สุดนะครับอันนี้นะครับพวกหมายถึงว่าพวกเช่นพวกโรงพยาบาลใช้หลีกหนีหรือว่าเวลาเราจะไปหาวัคซีนป้องกันอย่างเงี้ยครับอาจจะที่ปลอดภัยอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้ประมาณนั้นเนาะข้อที่สิบนะครับเมื่อเรื่องราวทุกอย่างจบอย่าเพิ่งแน่ใจนะครับภัยคุกคามที่มันอาจจะยังคงอยู่อันนี้เป็นสิบข้อของคุณ MacBook ที่เขียนไว้นะครับก็จะมีท่านอื่นๆเขียนไว้นะครับซึ่ง เขาก็จะมาบอกวิธีการต่างๆนะครับ ต่างๆ มีหนังเรื่องนึงที่ชอบมาก I am I am Legend นะครับ ซึ่งเอ่อวิลสมิธนะครับ เป็นพระเอกนะครับ เขาเป็นคนหนึ่งที่มีแอนติบอดีที่มันต้านไวรัสคนเดียวนะครับ ซึ่งไม่ติดไวรัสคนเดียวนะครับ เขาอยู่กับสุนัขตัวหนึ่งนะครับ แต่เขาก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะครับ วันวันหนึ่งเขาจะ ส่งสัญญาณกระจายเสียงออกไปนะครับ เพื่อให้คนอื่นๆนั้นได้เข้ามาหาเขานะครับ แล้วก็ทำการวิจัยที่ห้อง ใต้ดินของเขาจนจนวันหนึ่งสำเร็จนั่นเองนะครับ จนสำเร็จ
เขาทำวิจัยอะไรคะ
วิจัยเกี่ยวกับให้ให้ไอตัวยาซอมบี้นี่แหละ
โดย
โดยฉีดใส่กับตัวอย่างที่เป็นหนูนะครับหนูซอมบี้
ไม่ไม่เขาเอาพลาสมาเขาเหรอเขาเอาซีน้ำเหลืองเขาเหรอ
ใช่ครับ เขาเอาเขาเอาแอนติบอดีของเขานั่นแหละ นะครับเอามาทดลอง
อ๋อเขาอยู่คนเดียวเขาทดลอง
ใช่ครับ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ทหารนะครับ มาทดลองนะครับ เขาก็ทดลองตามหนู แล้วสุดท้ายก็มีหนูตัวหนึ่งนะครับ ที่มันที่มันคืนร่างจากที่มันแบบว่า เออเป็นซอมบี้ เป็นผุผุพังๆนะครับ แล้วมันก็จะเป็นมันก็กลายเป็นหนูธรรมดาได้นะครับ เขาก็เริ่มไปจับ ซอมบี้ตัวหนึ่งที่เป็นเป็นประมาณว่าเป็น queen ของซอมบี้ ของ king นะครับ เขาจับ queen มา เสร็จแล้วเขาก็ฉีดตัวยานั้นเข้าไปนะครับ ไอตัวยานั้นน่ะมันไปมันไปช่วยรักษานะครับซอมบี้คนนั้นให้กลายให้กลายร่างเป็นเป็นมนุษย์ได้นะครับ ซึ่งเป็นการค้นพบอีกวิธีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ เขาก็เอายาตัวนั้นนะครับ ฝากฝากไปฝากไปกระจายเอาไป เอาไปวิจัยต่อนะครับ พร้อมฮาร์ดไดรฟ์เนาะฮาร์ดไดรฟ์ที่เขาบันทึกข้อมูลต่างๆนะครับ อ่าต่อมานะครับ
ซอมบี้มันตายยังไงอ่ะ
ซอมบี้นะครับซอมบี้ก็เอ่อตามตามหนังหลายๆเรื่องนะครับ การยิงลำตัวมันจะทำให้ช้าลงแค่นั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะให้หยุดซอมบี้จริงๆเนี่ยต้อง
อืม
อ่าต้องยิงที่หัว เพราะว่าเนี่ยหัวมันก็จะเป็นอะไรที่สั่งการเนาะสั่งการแพร่พันธุ์ต้องการกัดคนต้องการกินนะครับ
อืม
มันเป็นเอ่ออะไรพื้นฐานมากๆเลยนะครับ ต้องยิงที่หัวการกำจัดซอมบี้นะครับ
อืม
แต่ว่าการเอาตัวรอดมันก็เหมือนเหมือนเหมือนเก้าข้อสิบข้อที่เราได้พูดไปนะครับ
อืม
การเอาตัวรอดก็คือคืออ่าซ่อนตัวก่อนนะครับ พอให้มันสงบก่อน สงบเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ตุนเสบียงอาหารไอเสบียงที่เรามีในบ้านเนาะมาใช้กินนะครับ แล้วก็อาจจะทำที่พักนะครับทำที่พักของเราให้เป็นป้อมปราการเนาะ เสริมความแข็งแรงไม่ให้มันเข้ามาได้นะครับ รอจนสถานการณ์มันนิ่ง พอมันนิ่งเสร็จนะครับ เราค่อยออกไปหาของ หรือว่าหาคนมาช่วย หรือหาคนที่รอดชีวิตอื่นๆ ปรึกษากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้วิทยุสื่อสาร ซึ่งโทรศัพท์มือถือแน่นอนมัน มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดมันล่ม สมมติว่าไฟฟ้ามันใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเรามีแสงโซลาร์เซลล์ อ่า โซลาร์เซลล์เสร็จแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่มือถือ แบตเตอรี่ เอ่อ วิทยุสื่อสาร เราก็สามารถสื่อสารกับคนรอบข้างได้นะครับ ว่า เอ่อ ตอนนี้มี มีใครเหลือรอดบ้าง เอ่อ แนวทาง แนวทางที่จะมีชีวิตรอด เราจะมีชีวิตรอดได้อย่างไร อย่างนี้นะครับ เราก็ปรึกษาเขาได้นะครับ หาเขาได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็น อี พี ที่สองนะครับ ก็มีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยด้วยนะครับ ก็ เอ่อ เป็นคลิปเอาตัวรอดก็ยังตะกุกตะกักอยู่เนาะ ยัง ยัง ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับ เอาไว้ อี พี ต่อๆไปจะปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ อี พี นี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ